สวัสดีครับน็อต Prodrive นะครับ วันนี้พบกับ Audi RS6 ปี 2024 นะครับ ติดตั้งชุดแต่ง Paktechz แล้วก็ท่อ Capisto นะครับ ชุดแต่ง Paktechz นะครับ จะเป็นงาน Dry Carbon นะครับ คันนี้จะติดตั้งลิ้นหน้า สเกิร์ตข้าง Diffuser แล้วก็ Roof Spoiler นะครับ ท่อ Capisto จากเยอรมันนะครับ คันนี้จะเป็นคันแรกที่เราติดตั้งนะครับ จะเปลี่ยนโหมดเสียงด้วยปุ่ม RS นะครับ ท่อ Capisto ชุดนี้นะครับ พิเศษตรงที่ปลายนะครับ จะได้เป็นปลายแบบวงรีที่เป็นสีดำเงานะครับ สั่งพิเศษมาเป็นออปชันโดยเฉพาะนะครับ เสียงจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ท่านใดสนใจสินค้าสวยๆอย่างนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Prodrive แล้วก็ทุกช่องทางการติดต่อของ Prodrive เลยนะครับ